วันสุดท้ายของการแข่งขัน Water Jet เก็บคะแนนชิงแชมป์โลก ดับเบิลยู จี พี วัน Water Jet World Series สองพันยี่สิบสาม สนามที่ หนึ่ง ระหว่างวันที่ สิบแปดถึงยี่สิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมืองเมคลิงกิ ประเทศโปแลนด์ สภาพอากาศวันนี้ดีมาก ท้องฟ้าแจ่มใส แดดอุ่นลมไม่แรง อุณหภูมิประมาณ สิบสามถึงสิบห้า องศา เหมาะอย่างยิ่งสำหรับนักแข่งในการลงทำการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ วันนี้เป็นการตัดสินแชมป์ของทุกๆรุ่น โดยเฉพาะ หก รุ่นโปร ที่ผู้คนให้ความสนใจเป็นอย่างมากดังนี้ เช้าวันนี้เป็นการตัดสินแชมป์ของรุ่นที่สุดทรหด Pro Am Endurance Open หมายเลข แปด ชองบูโน ปัสเรโร ผู้คว้าชัยใน moto ที่ หนึ่ง ยังคงทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม ออกนำตั้งแต่สตาร์ทจนเข้าเส้นชัย คว้าแชมป์ใน moto final หมายเลข หนึ่ง นิโคล่า ชามอง นักแข่งชาวฝรั่งเศส และหมายเลข หนึ่งสี่สอง กาซิดิต ธีรประทีป ดาวรุ่งวัย ยี่สิบเอ็ด ปีจากประเทศไทย เข้ามาอันดับที่ สอง และที่ สาม ตามลำดับ รุ่น Pro Sport จี พี หมายเลข หนึ่งห้าแปด แจมบุชเชล หลังจากที่เรือพังใน moto ที่ หนึ่ง กลับมาคว้าแชมป์ moto ที่ สอง ออกนำแบบม้วนเดียวจบ ส่วนอันดับที่ สอง และ สาม เป็น หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไซมอน เบลเชอร์ และหมายเลข หนึ่งสี่สาม ไคลี่ โฮลตัน ต้องมาลุ้นแชมป์กันใน moto final ใน final moto เป็นการขับเคี่ยวแย่งแชมป์กันระหว่างหมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไซมอน เบลเชอร์ และหมายเลข หนึ่งห้าแปด เจมส์ บุชเชล ผลปรากฏว่าหมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไซมอน เบลเชอร์ อาศัยการออกตัวที่ดีกว่าขึ้นนำแบบม้วนเดียวจบ คว้าแชมป์ใน moto final ไป ตามด้วยหมายเลข หนึ่งห้าแปด เจมส์ บุชเชล เข้ามาเป็นอันดับที่ สอง สรุปผลคะแนนรวมของรุ่นนี้ แชมป์ ดับเบิลยู จี พี วัน World Series สนามที่ หนึ่ง เมคลิงกิ โปแลนด์ ตกเป็นของหมายเลข หนึ่งหนึ่งหนึ่ง ไซมอน เบลเชอร์ โดยคะแนนรวม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบสาม คะแนน ตามด้วยหมายเลข หนึ่งห้าแปด เจมส์ บุชเชล และหมายเลข หนึ่งสี่สาม ไคลี่ ฮอลตัน ขึ้นโพเดียมในอันดับที่ สอง และ สาม ตามลำดับ รุ่น Pro Ski Women Grand Prix เมื่อออกสตาร์ทหมายเลข เก้าสิบหก เอสเทล เพเรจากฝรั่งเศส ออกตัวได้ดีขึ้นนำจนเข้าเส้นชัย แต่ถูกตัดคะแนนเนื่องจากทำฟาวล์รัดทุ่น ทำให้นักแข่งจากเอสโตเนียหมายเลข หกสิบสี่ จัสมิน ยิบรัส ที่ออกตัวได้ไม่ดีในช่วงแรก โชว์ความอึดอีกครั้งค่อยๆไล่ขึ้นมาจนเข้าที่ สอง ถูกปรับเป็นผู้ชนะใน moto ที่ สอง ตามด้วยหมายเลข ยี่สิบสาม River Werner จากสหรัฐอเมริกา และนักแข่งจากนอร์เวย์หมายเลข หนึ่งศูนย์เจ็ด เบเนดิกต์ แรงค์ ใน final moto หมายเลข ยี่สิบสาม River Werner ออกตัวได้ดี ขึ้นนำตั้งแต่ต้นจนจบคว้าชัยชนะใน moto สุดท้าย ตามมาด้วยหมายเลข หกสิบสี่ จัสมิน ยิบรัส ถึงจะออกตัวได้ไม่ดีตามเคย แต่ยังใช้ความนิ่งและความมั่นใจไล่แซงนักแข่งคนอื่นๆ จนเข้าเส้นชัยเป็นที่ สอง ส่วนหมายเลข เก้าสิบหก เอสเทล เพเร่ คว้าอันดับที่ สาม สรุปผลคะแนนรวม หมายเลข หกสิบสี่ จัสมิน ยิบรัส คว้าแชมป์ ดับเบิลยู จี พี วัน World Series สนามที่ หนึ่ง แมคคาลิงกิ โปแลนด์ โดยคะแนนรวม หนึ่งร้อยหกสิบหก คะแนน ส่วนหมายเลข ยี่สิบสาม River Werner และหมายเลข เก้าสิบหก เอสเทล เพเร่ ขึ้นโพเดียมในอันดับที่ สอง และ สาม ตามลำดับ รุ่น Pro Runabout พันร้อย นักแข่งจากฟิลิปปินส์หมายเลข ยี่สิบหก ลุยบุยซาน มาแก้มือจาก moto ที่ หนึ่ง หลังจากออกสตาร์ทขึ้นนำแต่สุดท้ายเรือพังทำให้ชวดคว้าชัยชนะไป ใน moto ที่ สอง หมายเลข ยี่สิบหก ลุยบุยชานยังออกสตาร์ทได้ดี นำม้วนเดียวจบเข้าที่ หนึ่ง ส่วนหมายเลข หนึ่งสี่สอง กสิดิตธีรประทีปเข้ามาเป็นอันดับที่ สอง ใน final moto หมายเลข ยี่สิบหก ลุยบุยซานยังร้อนแรงคว้าชัยใน moto สุดท้าย ตามด้วยหมายเลข หนึ่งสี่สอง กสิดิธีรประทีปเข้ามาเป็นอันดับที่ สอง แต่คะแนนรวมทั้ง สาม moto ดาวรุ่งจากประเทศไทยหมายเลข หนึ่งสี่สอง กสิดิธีรประทีปเฉือนชนะหมายเลข ยี่สิบหก ลุยบุยชานคว้าแชมป์ ดับเบิลยู จี พี วัน World Series สนามที่ หนึ่ง โปแลนด์ไปครอง และในอันดับที่ สาม ตกเป็นของนักแข่งเจ้าถิ่นโปแลนด์หมายเลข หนึ่งศูนย์แปด จูเลียส โลมานตามลำดับ รุ่นโปสกีกลางปี ใน moto ที่ สาม หมายเลข เก้าสิบแปด เควนตินบอสจากเบลเยียม กลับมาแก้มือขึ้นนำตั้งแต่ออกสตาร์ท และทิ้งห่างคู่แข่งคนอื่นๆ แบบหลายช่วงทุ่น จนเข้าเส้นชัยเป็นอันดับที่ หนึ่ง ส่วนอันดับที่ สอง และ สาม ตกเป็นของ สอง นักแข่งจากฝรั่งเศส หมายเลข สี่สิบสี่ ราฟาเอล มาริน และหมายเลข เจ็ดสิบสอง เจเรมี่ เพเรสตามลำดับ final moto หมายเลข เก้าสิบแปด เควนตินบอช ฟอร์มยังคงร้อนแรง ขึ้นนำตั้งแต่ต้นจนจบคว้าแชมป์ใน moto นี้ไปครอง ตามด้วย สอง พี่น้องโพเร่ หมายเลข เจ็ดสิบสอง เจเรมี่ โพเร่ อันดับที่ สอง และหมายเลข เจ็ดสิบเจ็ด มิคาเอล โพเร่ อันดับที่ สอง แต่แล้วคะแนนรวมของทั้ง สี่ moto เจเรมี่ โพเร่คว้าแชมป์ ดับเบิลยู จี พี วัน World Series สนามที่ หนึ่ง โปแลนด์ไปครอง ส่วนหมายเลข สี่สิบสี่ ราฟาเอล มาริน และหมายเลข สามสิบหก นาโช อามิลัส ขึ้นโพเดียมในอันดับที่ สอง และ สาม ตามลำดับ รุ่นสุดท้ายที่น่าจับตามองมากที่สุดของแฟนๆ Water Sport โปรนาเบลครังปี เรือนั่งที่เร็วที่สุดและแรงที่สุดในโลก นักแข่งชาวคูเวตหมายเลข สามสิบแปด โมฮัมหมัด อัลบาส ยังโชว์ฟอร์มโหดใน moto ที่ สอง ขับอย่างมั่นใจขึ้นนำแบบม้วนเดียวจบ คว้าชัยชนะใน moto นี้ไป ส่วนอันดับที่ สอง ตกเป็นของนักแข่งชาวฝรั่งเศสหมายเลข หนึ่ง เจเรมี่ เพเรส แชมป์ ดับเบิลยู จี พี วัน Waterjet World Series ปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนหมายเลข แปดสิบหก จุน อิโคมาจากญี่ปุ่น คว้าอันดับที่ สาม ไปครอง ใน final moto หมายเลข หกสิบหก มูฮัมหมัดเบอร์บาเย่กลับมาทวงบัลลังก์แชมป์คืน ตามด้วยเพื่อนร่วมชาติหมายเลข สามสิบแปด โมฮัมหมัด อัลบาส และหมายเลข สี่ ฟรองซัวมิโดริ แต่ผลคะแนนรวมทุก moto หมายเลข สามสิบแปด โมฮัมหมัด อัลบาส คว้าแชมป์ ดับเบิลยู จี พี วัน World Series สนามที่ หนึ่ง เมคาลิงกิโปแลนด์ ส่วน สอง นักแข่งจากฝรั่งเศสหมายเลข หนึ่ง เจเรมี่ เพเรส และหมายเลข สี่ ฟรองซัวมิโดริ คว้าอันดับที่ สอง และ สาม ไปครองตามลำดับ ติดตามข่าวสารและการแข่งขัน ดับเบิลยู จี พี วัน Waterjet World Series สองพันยี่สิบสาม สนามที่ สอง ระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณ เมืองวิชีประเทศฝรั่งเศสได้ทาง เว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท เจ็ตสกีเวิลด์ซีรีส์ ดอท คอม.